ตำรวจครับ
จะเดินไป
ผมถามได้ไหมว่า ดินเนี่ยตักเขาตักดินที่อยู่บนกระบะไปไว้ที่ไหน
ตอนนี้นะครับดินเนี่ยที่ตักเนี่ยเขาตักใส่รถบรรทุกอีก2คันที่อยู่ตรงนี้ครับ
แล้วของกลางถูกตำรวจกำกับดูแลไว้ไหม
ตอนนี้เนี่ยทางเทศกิจก็ช่วยดูแลอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับรถ2คันเนี่ยครับ
แต่สีขาวมีการว่าเทไปแล้วนะครับทางสสปิยรัตน์บอกว่าเทไปแล้วนะ
เทไปแล้วครับ เททิ้งไปในไซต์ก่อสร้างแล้วครับท่าน
ครับตรงนั้นก็เดี๋ยว
คำถามคือ ตำรวจปล่อยให้มีการยุ่งเกี่ยวกับพยาน วัตถุหลักฐานได้อย่างไร แล้วตรงนี้มันเป็นตัวพิสูจน์ใช่ไหมท่านว่า รถบรรทุกน้ำหนักเกินหรือไม่ ตำรวจ ได้ดูปวิอาญาหรือเปล่า
ตรงนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เราไม่เถียงนะครับเนื่องจากว่า ขั้นตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตักกันเนี่ยเราก็มีอยู่กันเยอะสื่อมวลชนก็เยอะนะครับทุกคนก็เยอะไม่มีใครสามารถที่จะไปปิดบังได้นะครับแต่เนื่องจากว่าขณะที่ชุลมุนกันอยู่เรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับจังหวะนั้นเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยเขาก็เอารถเข้าเลี้ยวเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำการตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่าดินเนี่ยไปทิ้งตรงไหนยังไงนะครับ ตรงนี้ก็ขออนุญาตเดี๋ยวเราขออนุญาต ทำการตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวต้องรายงานผู้บัญชาทราบเป็นลำดับชั้นต่อไปครับ
แต่ต้องรายงานด้วยว่ามีการตักดินไปทิ้ง
ครับตรงนั้นก็ต้องมีการรายงานเป็นลำดับชั้นอยู่แล้ว
และต้องมีตำรวจรับผิดชอบ
อันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตนะครับเนี่ยผมมาดูที่เกิดเหตุเนี่ยเนื่องจากว่ามันเกิดเหตุตรงนี้นะครับผมก็อำนวยการจราจรนะครับแก้ปัญหาจราจรแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้เพื่อให้แก้ปัญหาได้เร็วที่สุดแต่ปัญหาคือตอนจังหวะที่รถมันไปเนี่ย
ถูกไหม ครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้เฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับ
ก็นี่คือยอมรับความผิดพลาดละ
เรา ไม่ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าหนึ่งเลยเนี่ยอะไรผิดพลาดบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่เนี่ยก็มีทั้ง ทางของเขตของตำรวจช่วยกันดูนะครับดูทั้งในเรื่องของการจราจรเรื่องของประชาชนที่มานะครับรวมถึงของกลางต่างๆที่เป็นดินเป็นตุ้นตินี่ก็ดูกันอยู่นะครับทางเขตเนี่ยเขาก็เรียกทางหลวงเนี่ยซึ่งเป็นตาช่างเนี่ยมารอไว้แล้วนะครับซึ่งขั้นตอนที่เขาจะดำเนินการต่อก็เป็นขั้นตอนต่อไปตรงนั้นเนี่ยผมขออนุญาตผมยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอให้ผู้บัญชาเนี่ยชี้แจงอีกทีนึง
แต่เบื้องต้นอย่างนี้ครับทางสสปิยรัตน์เนี่ยก็ยืนยันว่าข้อเท็จจริงมีการตักดินเอาไปทิ้งแล้ว
ครับผมครับถ้ามีพยานหลักฐานตรงนั้นเราก็ไม่ว่ากันก็เดี๋ยวก็ไปสู่กันไปครับ
นะ ดังนั้นหมายความว่า ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลายวัตถุหลักฐานถูกไหม
อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าผิดถูกยังไงก็ว่ากันครับ
แล้วก็ ไม่ใช่ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอยู่แล้วครับท่านแต่ประเด็นเนี่ยผมกำลังจะชี้ว่าท่านต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ท่านก็ต้องตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจละเลยได้อย่างไรให้มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ วัตถุหลักฐานที่สำคัญได้อย่างไร
ครับ
และถ้าเรื่องนี้ไม่มีอยู่ในบันทึกการสอบสวน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีกถูกไหม
ครับอันนี้ก็เดี๋ยว
ถ้ามีถูกไหม
ครับอันนี้ก็ว่ากันไปครับ
อันนี้คือท่านประกอบอินเกตนะรับทราบนะครับ
ครับผมครับ
ผบกน.5 นะ
ครับเดี๋ยว
คราวนี้อย่างนี้ท่านฟังผมไม่จบ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าพบว่ามีข้อเท็จจริงว่ามีการนำดิน
ครับ
ไปทิ้งจริง
ครับ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลายวัตถุหลักฐาน
ครับ
และก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปล่อยปละละเลยให้มีการเข้าไปข้องเกี่ยวกับวัตถุหลักฐานสำคัญด้วย
ครับ
และอย่างไรก็ตามก็ต้องคำนวณทางวิศวกรรมได้ว่าทิ้งไปกี่คันรถ
ครับ
แล้วคำนวณกลับมาเป็นน้ำหนักของดินได้ด้วย
ครับ
และสามารถพิสูจน์ทางวิศวกรรมได้ว่าบรรทุกเกินหรือไม่
ครับ
ถูกไม่ถูกครับ
ครับครับ
ดังนั้นท่านต้องเก็บให้ครบทุกประเด็นนะ
ครับ
ถ้าละเลย หลบเลี่ยงไม่มีประเด็นเหล่านี้ในการสืบสวนสอบสวน
ครับ
ท่านประกอบอินเกตวันนี้ถือว่าท่านทราบแล้วนะ
ครับครับ
ถ้าไม่มีหรือท่านไม่รายงานหรือท่านรายงานแล้วผู้บังคับบัญชาไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ก็ ท่านกับผู้บังคับบัญชาท่านเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบเนาะ
ครับส่วนนี้ก็ในส่วนนี้เนี่ยทางผู้บัญชาเขาสั่งการไว้แล้วนะครับว่าดำเนินการตามที่ท่านสสเนี่ยได้ว่าไว้แล้วนะครับแต่ในส่วนนี้ผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมจะให้รถเนี่ยหลบก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ปิดฝาท่อ
ได้ ครับ ดีเลยครับดีเลยครับแล้วดาวเขียวท่านอย่าลืมสอบด้วยนะท่านลองถามท่านจรูญเกียรติดู
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อน ครับผม
ว่าดาวเขียวเนี่ยส่งถึงใครบ้างนะครับกรณีเรื่องนี้ผู้กำกับเสียชีวิตหนึ่งท่านเพื่อร่วมอาชีพท่านนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็มีสารวัตรก็เสียชีวิตอีกหนึ่งนายเนาะเพื่อร่วมอาชีพท่านเหมือนกันเนาะ
ครับ
ผมก็หวังว่าท่านจะสอบต่อนะว่าดาวเขียวนั้นส่งเงินถึงใครบ้างนะครับ
ครับครับผมครับครับขอบคุณมากครับขออนุญาตที่ต่อกัน
ขอบคุณครับ
ก็คุณวิโรจน์
ก็เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวทางคุณโตโต้เขาจะถามเขาจะพาไปดูจุดทิ้งดินนะฮะ
เขาจะไปโตโต้จะพาไปดูจุด นะครับที่โตโต้เห็นมีการทิ้งดินนะทุกท่านนะใน Facebook ใน YouTube ฝาก1แชร์หน้าเฟซ1แชร์ลงกลุ่มนะครับ ก็ หลายคนนะครับติดตามประเด็นเรื่องของส่วยรถบรรทุกนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ
จริงๆเอาออกมาได้เพื่อกู้ถูกป่ะแต่ว่ามันต้อง อ๋อนี่ฮะกำลังจะเข้าไปดูครับว่าเขาเอาดินไปทิ้งตรงไหนครับ
พี่วิโรจน์ขอถามเรื่องดาวเขียวดาวบีซึ่งประธานสมาพันธ์รถก็บอกว่าเป็นสติกเกอร์ส่วยเขายืนยันว่าเป็นสติกเกอร์ส่วยทางพี่วิโรจน์ก็ตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นสติกเกอร์
คือเรื่องนี้ผมว่าเดี๋ยวคงตำรวจคงตอบคงตรวจสอบดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราอย่าไปจำรูปลักษณ์มันนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไปทุกเดือนนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไปจำว่าดาวเขียวดาวแดงพระจันทร์ดวงอาทิตย์ผมว่าเราจำไม่จบไม่สิ้น ผมว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่น่า สงสัยอย่างมากเนาะ
หยุดก่อนได้ไหมฮะพี่วิโรจน์หยุดก่อนแป๊บเดียว
หยุดก่อนก็ได้ครับ
โอเคคือขอประเด็นนี้ก่อนแป๊บเดียว
ครับครับครับ
เอาตรงนี้แหละ
ครับ
โทษทีครับ เข้าไปครับ
แล้วก็มีการคำนวณครับว่าดินที่เอามาเนี่ยมันเกินกว่า 25 ตัน
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมขอเชิญคุณโตโต้ปิยรัตน์คือเรื่องนี้คุณโตโต้เนี่ยก็ติดตามตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็พบว่าคือปกติเนี่ยถามว่าขนดินออกได้ไหมถามว่าได้แต่ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่ามันเป็นวัตถุหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าน้ำหนักเกินหรือไม่ถูกไหมส่วนใหญ่ก็คือต้องบรรทุกตักออกมาแล้วก็กักไว้ก่อนอย่างนี้ถูกไหมแล้วเอาตาชั่งมาชั่งแล้วก็คณิตศาสตร์ง่ายๆเอามาบวกกันว่าแล้วบวกกับตัวน้ำหนักตัวรถถูกไหมฮะ ปั๊บเดี๋ยวก็รู้แล้วครับว่าน้ำหนักมันเกินหรือไม่ถูกไหมฮะ แล้วก็ท้ายที่สุดผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจดู ที่เพลารถก็ได้ครับใช่ไหมหรือระบบพวกระบบช่วงล่างรถก็พอที่จะอนุมานได้ว่ามีการดัดแปลงรถเพื่อบรรทุกน้ำหนักเกินหรือไม่ถูกไหมเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่ประเมินไม่ได้อะใช่ไหมครับคำถามก็คือว่าคุณปล่อยให้ ของกลางสำคัญเนี่ยหรือวัตถุหลักฐานสำคัญอย่างเนี้ยถูกตักแล้วก็เอาไปทิ้งซึ่งตามที่คุณปิยรัตน์บอกก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่จุดที่มีการทิ้งดินกันกระบะสีขาวเหรอ
ครับ เป็นรถบรรทุก10 ล้อสีขาว
เป็นรถบรรทุกสีขาว
ครับผม
คือคราวนี้ก็คือว่าตำรวจรู้ไหม ถ้าตำรวจรู้ไม่รู้เนี่ยก็คือปล่อยปละละเลยแล้วก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้ว ผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเรื่องปวิอาญาเนี่ยเรื่องพื้นฐานของคนที่ประกอบอาชีพตำรวจเนี่ย จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ถูกไหมแล้วเมื่อกี้ผมเจอทาง
รองสารวัตร
ท่านตำรวจนะครับเป็นรองสารวัตรท่าน
เป็นรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับก็ท่านประกอบนะครับท่านก็บอกว่าเดี๋ยวคงจะรายงานน.5 ต่อไป นะครับก็คือผู้บังคับการตำรวจนครบาล5แล้วก็น่าจะมีการรายงานไปถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วยนะครับแล้วกรณีนี้ดาวเขียวคืออะไรผมว่าต้องสาวได้ นะครับจะบอกว่าติดเล่นเหรอมันคงสังคมคงไม่เชื่อมั้งนะครับติดเล่นคุณติดสติ๊กเกอร์ให้มันดูแล้วจะลงใจหรือมันบังแดดอะไรยังดีกว่านี้ป่ะนะครับแล้วเรื่องที่สองก็คือว่าคุณปล่อยปละให้เอาดินไปทิ้งได้ยังไงแต่อย่างไรก็ตามครับผมเข้าใจว่าทาง คุณโตโต้เนี่ยก็ได้บันทึกไว้แล้วคุณคำนวณได้ครับว่าดินหนึ่งคันรถเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ประเมินทางวิศวกรรมได้อยู่แล้วคุณก็บวกทบเข้าไปกับไอ้คันเนี้ย ทิ้งไปกี่คันรถ
ทิ้งไปคันรถหนึ่งแต่ขึ้นคันที่อุบัติเหตุ
นะก็คือหนึ่งคันรถคุณก็เอาหนึ่งคันรถที่ทิ้งไปบวกกับคันเนี้ยที่ยังถูกกักไว้อยู่แล้วก็บวกกับน้ำหนักตัวรถที่เป็นต้นเหตุถูกไหมเกินไม่เกินเดี๋ยวก็รู้แต่ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลาย วัตถุหลักฐานแน่ๆถูกไหมฮะแล้วตำรวจที่ เปิดกลวยมีตำรวจเปิดกลวยให้ด้วย
มีจราจรเปิดกรวยให้รถออกไป
จราจรเปิดกลวยให้ด้วยก็ต้องโดนละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ และถ้าเกิดพบว่าผู้กำกับทราบผู้กำกับสน.พระโขนงทราบ และรับทราบหรือมีหลักฐานวิทยุว่าวอให้ท่านทราบก็ผู้กำกับพระโขนงก็ต้องโดนด้วย ถูกไหมครับและถ้าเกิดน.5 ทราบด้วยน.5 ก็ต้องโดนด้วย งานนี้ถ้าไม่มีคำตอบผมว่าย้ายกันย้ายกันเยอะนะครับ
เริ่มมีในโซเชียลครับเอาหลักฐานออกมาเปิดเผยว่ารถลักษณะแบบนี้อาทิตย์ก่อนก็เป็นที่มักกะสันเหมือนกันก็เกิดเหตุลักษณะอย่างนี้เหมือนกันครับ
ครับ ก็
ในเรื่องของ
คือตอนนี้มันคือน้ำหนักบรรทุกเกินเนี่ยมันเกินถ้าเกินอยู่แล้วเนี่ยมันก็รุนแรงแล้วแต่ตอนนี้คุณเรารู้ใช่ไหมว่ามันเป็นหน้าฝนถูกไหมครับแล้วว่าดินที่มันอุ้มน้ำเนี่ยนะครับมันก็หนักกว่าเดิมเยอะถูกไหมครับแล้วที่สำคัญคือมันเป็นการวาง พื้นเนี่ยในลักษณะชั่วคราวในกรณีเข้าใจว่าโครงการเอาสายไฟลงดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับของกปน.
มันมีเขาเรียกว่าทางวิศวกรรมเขาเรียกว่ามันมีเรื่องของการสั่นสะเทือนอะนึกภาพไหมครับแล้วเวลาที่ทางหลักวิศวกรรมคือเวลาที่มันสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ เสียหายได้ง่ายกว่าถูกไหมถูกไหมฮะ คราวนี้เนี่ยผมคิดว่าเมื่อกี้อาจารย์ผมอ่านข่าวอาจารย์ชัชชาติก็ประเมินว่าน่าจะมาจากเหตุบรรทุกน้ำหนักเกินถูกไหมเข้าใจเหมือนกันถูกไหมคำถามก็คือตำรวจก็ต้องพิสูจน์นะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
เดี๋ยวไปดูกันก่อน
ขออนุญาตทางนะครับ
เดี๋ยวคุณวิโรจน์จะพาไป นะครับ
คาดว่าเขาน่าจะ
พื้นที่นะครับที่เป็น จุดทิ้งดินนะทุกท่านนะครับ1แชร์หน้าเฟซ1แชร์ลงกลุ่มนะครับคุณวิโรจน์มาพร้อมกับคุณปิยรัตน์จงเทพนะครับฝากกดกระจายข่าวสารและผมไลฟ์ยาวนะทุกท่านนะครับ ขออนุญาตไปข้างหน้าก่อน
ไปทิ้งในซอยนี้ครับอยู่ไม่ไกลฮะ ผู้กำกับตายหนึ่ง สารวัตรตายหนึ่ง
โต้ครับ ฝาก
แล้วเรื่องนี้เนี่ย
ได้ครับ
ก็ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก็ ชอกช้ำมากบาดเจ็บมากถูกไหมครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนศักดิ์ศรีตำรวจอย่างมากแล้วก็ทางผบ.ก้องก็เข้ามารับหน้าด้วยตัวเองถูกไหม คุณผมถามว่า น.5นี่เขาไม่คิดที่จะ รักษาหน้าตำรวจเลยเหรอแล้วเขาจะท้าทายอำนาจของตำรวจสอบสวนกลางเหรอ คือผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับและคำถามคือณวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าก็ มีนักข่าวไปถามทาง ผู้กำกับสน.พระโขนงเกี่ยวกับการตักดินไปทิ้งถูกปะ ก็ไม่ได้คำตอบ แปลกไหม คือผมว่าถ้าเรื่องแค่นี้เนี่ยไม่รู้และมีคำตอบให้สังคมไม่ได้นะผมว่าผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชาก็ต้องประเมินแล้วแหละถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ
เป็นแท็กซี่
นะครับเราหลบนิดนึงได้ไหมฮะจะได้
ตรงนี้เดินได้พี่โอเค
เดินดีกว่า
ครับผม
คือมันน่าเศร้าไงตำรวจตายไปแล้ว2 คนคุณยังจะเอากันอย่างนี้อีกเหรอ
ครับผม เดี๋ยวด้าน ครับผมขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหล นะครับก็เขาจะพาไปดู
ก็ยอมพร้อมๆกัน ซอยนี้นะที่คุณวิโรจน์กำลังเดินเข้าไป
เคยไอ้ดาวเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สีเขียวเนาะ แต่ว่าคุณอย่าไปจำไงครับว่าเป็นสีอะไรใช่ไหมไอ้ดวงอาทิตย์มันยังเปลี่ยนสีเลยถูกป่ะ ถูกไหมล่ะ ดวงอาทิตย์มันยังเปลี่ยนสีเปลี่ยนเลขเลยถูกไหม ดังนั้นคุณอย่าไปจำเลยเพราะมันมีสัญลักษณ์ที่เราตอบไม่ได้ไง ว่าสีเขียวหมายถึงเดือนอะไร A B C หมายถึงอะไรถูกไหม คือสุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่มันต้องมีคำตอบแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาตอบว่าไม่ใช่ไงมันน่า ตั้งข้อสงสัยอะถูกไหม แล้วเมื่อกี้ทางสมาพันธ์ก็เข้าใจว่าก็ให้ข้อมูลว่าน่ามีแนวโน้มว่าน่าจะ
เป็น
เป็นสติ๊กเกอร์ส่วยอีกเหมือนกันถูกไหม คือผมว่าสมาพันธ์เขาน่าจะรู้ดีสุดแล้วเพราะคนอยู่ในวงการถูกไหม
จะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนี่ครับเดี๋ยวเดินไปตรงรถบรรทุก
ว่าอย่างนี้ก็จะขัดแย้งกับสิ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าส่วยรถบรรทุกหมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็มันก็หลักฐานก็ปรากฏอยู่แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมว่าผู้บัญชาการตำรวจผบชนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคงต้องเคลียร์กับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง และที่สำคัญคือน5ด้วยผู้กำกับสน.พระโขนงด้วย
เนี่ยพี่เลี้ยวซ้ายครับ
ว่าคุณปล่อยให้คนเข้าไปข้องเกี่ยวกับหลักฐานสำคัญได้ยังไง อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับพอเลี้ยวเข้ามานี่เนี่ยรถสีขาวคันนี้แหละพี่ที่เข้าไปเทดิน
อ๋อคันนี้เหรอ
คันนี้แล้วเทเสร็จแล้วก็ออกมา นั่นแหละสีเขียวเหมือนกันสติกเกอร์
อ๋อแล้วก็มีสติ๊กเกอร์เหมือนกันเลย
ครับเหมือนกัน
โอ้
คันนี้ครับที่ทิ้งคันแรกคันนี้มาทิ้งใช่ครับ
อ๋อสติ๊กเกอร์ดาวดวงนี้ โอ้จริงๆนะมันสุดยอดจริงนะ
ถอยครับถอย
อ๋อคันนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อเขาถ่ายกทไว้นิดนึงฮะ ว่าทำไมเขา มันไม่จับไม่สิ้นแล้วคุณ
ทางภาพครับเปิดกว้างๆหน่อยครับมันจะได้ภาพเหมือนกัน
ทางนี้ครับทางนี้
ทางนี้ครับมีสติ๊กเกอร์เดินไปนี้นะครับ
อ๋อ แต่ภาพที่ขึ้นแข่งเรื่องเป็นดาวเขียวแล้ว
ที่ รถบรรทุก10 ล้อนำดิน
ใช่มันเปลี่ยนไปเรื่องอย่างนั้นเราอย่าไปจำครับ แต่ว่ามันต้องมีคำตอบไง ถูกไหม ก็ต้องมีคำตอบไงว่า มันคืออะไร เพราะดูแล้วบอกจะอ้างว่าบังแดดก็คงไม่ใช่ไหม
ขอกว้างๆนะครับ
เปิดนิดนึงครับเปิดนิดนึง
อย่างนี้พี่ ตอนที่ในที่ประชุมที่พี่เข้าประชุมเขาตกลงกันเนาะ ผมก็ไม่ได้เข้าด้วยแต่ว่ามี
ไม่ได้เข้า
แต่
สปเข้า
เหมือนกับว่าเขาตกลงกันว่าช่างอะไรเสร็จข้างหน้าแล้วก็จะขอเข้ามาดัมข้างในใช่ไหมครับพี่
แต่ว่าไม่ได้ให้เทคือต้องชั่งน้ำหนักก่อน
ใช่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 อันนั้นอ่ะคือผมเข้าใจอย่างนั้นซึ่งข้างหน้าเนี่ยผมตอนที่เขาจะช่างเนี่ยผมก็พยายามไปคุยกับเจ้าของรถช่วยเห็นพี่ก็คุยด้วยนะครับช่วยเจรจาผมก็ช่วยไปเจรจาแล้วก็สุดท้ายก็คือสรุปว่าเอารถไปตักแล้วก็ขั้นตอนการช่างข้างหน้าผมก็กลับเข้ามาข้างใน
สรุปก็คือเอางี้คือเราไม่ต้องทะเลาะกันเพราะเราไม่ได้มีปัญหากันแต่ว่าตอนนี้พี่ยืนยันว่า มีการชั่งไว้แล้ว
คือผม
ชัวร์ไหม
ช่างไหมเนี่ยคือผมไม่ได้อยู่ข้างหน้าแต่ว่าเพียงใช่ครับว่าเพราะว่าพวกพี่อยู่ข้างหน้ากัน
ตอบไม่ได้ อย่างนั้นแสดงว่าถ้าไม่ชั่งทางนี้ก็ไม่เกี่ยว
นะครับ อันนี้คือผม
ก็ต้องถามว่าก็คนที่อยู่ข้างหน้าที
ข้างหน้าครับ
่เป็นคนช่างเนี่ยต้องรับผิดชอบถูกไหม
คือผมพื้นที่ก็คือเหมือนกับเขาถูกคุยในที่ประชุมแล้วว่าขอใช้พื้นที่เอามาน้ำทิ้งแล้วก็ตีรถเปล่าออกไปช่างหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งพอเคสเที่ยวแรกเข้ามาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ผมก็ตกใจเอ้ยเข้ามายังไงแล้วเห็นวิ่งไล่ตามกันมาผมก็เลยบอกเฮ้ยห้ามผมก็ยืนอยู่กับพี่สั่งห้ามไปปุ๊บข้างใน
ครับ
มันดัมแล้วแต่ว่า สิ่งที่ดัมไปเราไม่ได้ทำลายหลักฐานอะไรทั้งสิ้น
แล้วเต็มคันรถไหม
เต็มคันรถไหมเนี่ย กองตรงนั้นอยู่ที่เดิมเลยครับพี่
ไปดูได้ไหมฮะ
ผมขออนุญาตให้พี่วิโรจน์กับพี่เข้าแล้วก็สื่ออยู่ข้างนอกนะฮะ
พี่โรจน์ว่าไง
ได้
ครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขตก็เที่ยวเข้ามาดู
ครับ
อยู่เจ้าหน้าที่เขตมาดูก็คือสภาพอยู่เหมือนเดิมผมกั้นคอกแล้วก็เอาผ้าคลุมให้เรียบร้อยเลย
ไอ้ตรงที่ดำ
ถ้าพี่จะตรวจสอบสามารถมาขุดแล้วเอาไปชั่งอันนี้ผมยินดี สนับสนุนแล้วก็ช่วยเพราะว่าตรงนี้
โอเคอย่างนั้นแสดงว่าอย่างนี้ดีมาก
ครับ
ก็คือยังอยู่ไง
สภาพเดิมครับ
ฝากพี่รักษาไว้หน่อยนะ
ครับเดี๋ยวพี่ไปเดินดูกับผมสองท่าน
ได้
ได้กับสภด้วยแล้วกันครับ
นะฮะ ได้ครับพี่ครับ
แล้วเดี๋ยวทางสื่องี้ฮะเดี๋ยวทางคุณโตโต้ถ่ายรูปออกมาให้แล้วกันเนาะ
ครับผมครับ
นะครับเพราะว่าทางในครับมันเป็นเขตพื้นที่ก่อสร้างผมเข้าใจได้มันอันตรายนะครับแล้วเดี๋ยว
ครับครับ
ครับผม
เกิดลื่นเกิดอะไรแล้วอุปกรณ์ท่านก็หลายตังค์เนาะ
ครับแล้วหลายท่านด้วยแล้วควบคุมครับผม
นะครับ นะ ได้ครับแล้วเกิดมีของตกอะไรใส่หัวนะครับ
ได้ครับผมครับ
นะครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับว่าตอนแรกอ่ะเขาเอารถมาให้ฟรีๆมาชั่งวัดกันตรงนั้นทำไมถึงไม่ยอมให้ชั่งตรงนั้น
ครับได้
อันนี้ผมคือ ไม่ทราบว่าในส่วนของเจ้าของรถกันเนี่ยคือผมเป็นคือผมกับทางเจ้าหน้าที่รัฐผมก็พยายามเข้าไปคุยและเจรจาให้พี่ นะครับ
คือเหมือนรถบรรทุกนั้นเป็นเอาท์ซอร์สอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่คือเราตัดเหมาว่าคือคุณมารับเหมาดินออกไปอันนี้ก็คือส่วนของเราคือตัดซับ
อ่า
คืออย่างนี้ครับคือการเอาดินออกมาเนี่ยเพื่อการเก็บกู้รถอ่ะถามว่า
ลงไปข้างล่างนะ
เข้าใจได้
ทำได้
ครับ
แต่ของกลางพอตักออกมาแล้วมันก็ต้องมีการเก็บรักษาไว้หรือถ้าเกิดจะไปดัมก็ต้องมีพยานมา คือมาร่วมชั่งอ่ะ
ทาง
ว่าน้ำหนักเนี่ยตรงกันนะก่อนที่จะไปเอาหลักฐานเนี่ยไปดัมถูกไหมแต่ตราบใดก็ตามเนี่ยก็ต้องถามนะประเด็นนี้ทางพี่เขาบอกเนี่ยเขาทางนี้เขาไม่รับผิดชอบตรงนั้นก็ต้องดูว่าตำรวจที่รับผิดชอบตรงนั้นเนี่ยมีการชั่งน้ำหนักไว้ไหมมีพยานที่คอยตรวจสอบการชั่งไหมแล้วยอมรับน้ำหนักที่ตรงกันไหม ถ้าไม่มีอันนี้ก็หละหลวมมากถูกไหมแต่ทางนี้พี่เขาไม่เกี่ยว
อืม
แต่ว่าทางพี่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะรักษาหลักฐานไว้เป็นอย่างดี
ใช่ครับใช่ครับครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดจะต้องเอาไปชั่งใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับผม
นะครับ
ครับ
โอเคนะตามนี้ถูกต้องตรงกันเนาะ
ใช่ครับพี่ใช่
นะคืออย่างนี้คือทางพี่เขาเนี่ย ไม่ใช่จำเลยดังนั้นก็ต้องให้เกียรติพี่เขานิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่เขาไม่สบายใจ
ครับ เพราะว่าคือจากที่ประชุมออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีการชั่งเสร็จขอใช้พื้นที่ในการดั้มคืนแล้วเอารถเปล่าไปชั่งอันนี้ฮะอันนี้เราก็เข้าใจเราก็โอเคไม่ได้ติด
เข้าใจ
นะฮะไม่ได้ติดประเด็น
ก็โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ได้ครับเข้าไปดูกันขออนุญาตแล้วเดี๋ยวทางโตโต้เอารถเอาลูกไปสำรวจนะครับร่วมกันกับทางคุณหนุ่มนะครับสกของเราแล้วก็คุณโตโต้นะครับสสของเรานะครับ
ได้ครับ โอเค
ก็เบื้องต้นนะครับต้องเอาว่าความเป็นธรรมก่อน คือผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คืออยู่ที่
บริษัท
บริษัทที่เขารับขนดิน แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ว่ามีการชั่งเอาไว้หรือไม่ถูกไหมฮะยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ทางผู้รับเหมาเนี่ยนะครับ ก็ทางตัวแทนก็บอกว่าเขาได้เก็บรักษานะครับไอ้กองดินตรงนั้นนะเอาไว้อย่างดี แล้วก็มีการคลุมผ้าไว้ด้วยกันพวกเวลาฝนตกนะครับ แล้วก็พื้นข้างล่างก็เป็นพื้นทราย ดังนั้นเนี่ยถ้าเอาแบ็คโฮมาตักเนี่ยนะครับก็จะได้น้ำหนักใกล้เคียงว่าไอ้กองดินที่เอามาดั้มเนี่ยนะครับที่ประมาณสักครึ่งคันรถเนี่ยนะครับ มันน้ำหนักประมาณสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ทางผู้รับเหมาก็แจ้งว่าก็จะเก็บรักษาตรงนี้เอาไว้อย่างดีนะครับ
เมื่อกี้ที่เห็นมีสภาพอยู่ยังไงครับกองดิน
ก็
ก็ยัง
ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์จากจุดที่ตักออกมา เพราะว่ายังมีความเปียกชื้นอยู่ ซึ่งคาดว่าลักษณะดินลักษณะนี้จะอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งถ้าไม่โดนแดดนะครับ ตอนนี้เขาคลุมผ้าใบไว้อย่างดี เพื่อไม่ให้ดินนั้น ถูกน้ำระเหยออกไปก่อน เนื่องจากว่าน้ำก็มีส่วนเกี่ยวกับน้ำหนักด้วยนะครับ
ผมคิดว่าพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดมีความจริงใจอ่ะ ก็ควรเอามาชั่งให้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตามพยานต่างๆนะครับ ที่เข้ามาร่วมกันว่าน้ำหนักเนี่ยมันเป็นน้ำหนักจริงๆ แล้วก็ไปรวมกับไอ้ส่วนที่เหลือที่ยังอยู่ข้างหน้า แล้วก็รวมกับน้ำหนักตัวรถก็รู้แล้วครับว่าน้ำหนักรวมแล้วเกินพิกัดหรือเปล่าถูกไหมไม่ยากนะครับ
จริงๆจะชั่งวันนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า
ทำไมไม่
รถจะชั่งมาแล้วรถจะชั่งเครื่องที่มาแล้ว
คุณหนุ่ม
ครับ
ครับกรมทางหลวงเขาก็เอาตาชั่งมาแล้วก็น่าจะชั่งวันนี้เดี๋ยวจะแจ้งทางเขต ทางผอ.เขตว่าให้วันนี้แล้วก็ที่ตกลงไปในอุโมงค์ตั้งเยอะเนี่ย ถ้าเอาขึ้นมาได้ก็จะให้เอาขึ้นมาด้วยครับ เพราะว่า
ก็เดี๋ยวทางสกหนุ่มจะประสานเนาะ
ครับ ครับ ผมได้อยู่จนจบครับ ครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้รับเหมาเขาด้วยนะ
ซึ่งคุณ
เขาก็ไม่สบายใจ
เดี๋ยว จะเอาภาพถ่าย
วิโรจน์นะครับเดี๋ยวขออนุญาต
กองดินด้านในมีท่านใดต้องการภาพบ้างครับ